สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำตัวอย่างข้อสอบ CMU-TEGS นะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเรามาดูภาพรวมของข้อสอบกันเลยนะครับ ข้อสอบนะครับมีทั้งหมด 4 part ก็จะแบ่งเป็น listening นะครับการฟัง grammar แล้วก็มี vocabulary คือคำศัพท์แล้วก็ reading โดยที่แต่ละ part แบ่งจำนวนข้อเท่ากันเลยนะครับก็รวมกันแล้วทั้งหมด 80 ข้อนะครับผมเท่ากันนะครับแต่ว่า ในแต่ละ part อ่ะบางทีมันจะแบ่งย่อยออกไปอีกนะสมมุติว่า มันจะดูเหมือนแค่มี4ตัวหรือ4 section ใช่ไหมครับแต่สมมุติว่าในgrammar เนี่ย grammar เองเขาก็ยังแบ่งอีกนะเป็น error 10 ข้อแล้วก็แบ่งเป็น grammar แบบ cloze test 10 ข้ออย่างเงี้ย vocab เองก็แบ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปทำข้อสอบจริงอะครับเราจะรู้สึกเหมือนทำไมมันดูมีหลายหลาย section หลายแบบฝึกหัดจังเพราะว่าในแต่ละชุดมันก็ยังแบ่งย่อยไปอีกเนอะนะครับเรามาดูเลยดีกว่านะครับ listening เนี่ยอันนี้ง่ายๆเลยเขาแบ่งเลยแบบ แบ่งเป็นอันดับแรก short conversation 10 ข้อนะครับก็คือ มีคน2คนพูดโต้ตอบกันส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนอะ10 ข้อเนี่ยแล้วก็เรื่องที่เขาคุยกันอ่ะ ก็จะคุยแบบเรื่องทั่วไปครับอาหารการกินมีแบบ ไปคาเฟ่ร้านอาหารร้านนี้อร่อยไหมหรือว่าบางทีก็มีการนัดไปดูหนังกันนะดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องการไปทำงานซึ่งก็จะอาจจะแบบ วันนี้มาสายนะรถติดอะไรประมาณเนี้ยคือนัดเวลากันมันไม่ได้มีอะไรที่มันยากใครๆก็สามารถ เข้าใจบริบทนี้ได้นะครับ10ข้อเนอะก็เป็นข้อสั้นๆ สำหรับอีก10ข้อที่เหลือนะครับเป็น talk เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยาวขึ้นมานิดนึง10คำถาม แบ่งเป็น2เรื่องนะครับ ก็คือว่าข้อ11ถึงข้อ15ถูกไหมนะครับก็จะฟังเป็น talk 1ส่วนใหญ่เนี่ยจะฟังเป็นเรื่องทั่วไปนะ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแนะนำสถานที่แต่เรื่องที่2ผมรู้สึกว่ามักจะเป็นวิชาการก็คือแบบ เป็นอะไรที่ลึกหน่อยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแบบ ที่เราปกติจะได้เจอในชีวิตประจำวันเช่นอาจจะเป็นประวัติศาสตร์อะไรนะ ประวัติศาสตร์การ ของการสร้างอินเทอร์เน็ตหรือว่าการสร้างคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะลึกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แต่ว่าโชคดีที่ว่าเขาจะมีคำถามให้เราเห็นก่อนดังนั้นเนี่ยเราจะพอเดาได้ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับในรอบนั้นๆเนาะแต่ว่า talk เขาก็จะพูดยาวนิดนึงนะครับโอเค หลังจากจบแล้ว20คำถามใช่ไหม listening เราจะมาต่อที่ grammar กันนะครับ grammar โดยที่จำได้ไหมทุก part มี 20 ข้อ แต่ว่าในแต่ละ part มันยังแบ่งย่อยไปอีกสำหรับ grammar เนี่ยแบ่งออกมาเป็น2หัวข้อ คืออันดับแรกคือ error identification 10 คำถามนะครับโอ้คืออันนี้ทุกคนเคยทำแน่นอนรับประกันในโรงเรียนมีสอนตั้งนานแล้วนะครับ ก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้สมมตินะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคือเขาจะขีดเส้นใต้เป็นอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่แล้วถามเราว่า choice ไหนผิด เนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้อย่างเงี้ย on file อะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่า A small study done on healthy people ใช่ไหม found that collagen powder may help reduce the risk of heart conditions นะครับ ก็ตัวเลขมันก็จะตรงกันเลยเนี่ยอย่างหนึ่งก็คืออันเนี้ยหนึ่งอันนี้สองอันนี้ถูกไหมก็คือเราเลือกแค่ว่าอันไหนผิด แต่เราไม่ต้องไปแก้นะ เราแค่ตอบเขาให้ได้ว่าอันไหนผิดหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็อันนี้ขอเฉลยเลยละกันนะครับคำตอบคืออันนี้ครับreduce ครับ choice 3เพราะว่าอะไร help อธิบายก่อน help ในภาษาอังกฤษเนี่ย help จะบวก to บวก verb ช่องหนึ่งก็คือ to infinitive นะครับ หรือไม่ก็ help จะบวก verb ช่องหนึ่งเลย คือไม่ต้องมี to ก็ได้นะครับ grammar อันนี้มี 2 อย่าง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามมันต้องจบสิ้นด้วย verb ช่องหนึ่งไม่สามารถเติม ed ได้ reduce ตรงนี้เติม ed ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น choice 3 ก็ผิดปึ้ง ให้อยู่ในรูป help แบบ reduce ธรรมดาไป duce หรือว่า help to reduce ก็ได้นะครับ แค่นี้ในห้องสอบไม่ต้องแก้นะ โอเค ทีนี้ grammar ที่เห็นเคยออกคืออะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องเหล่านี้ครับ ผสมกันไปใน 10 ข้อเนอะก็จะมีpart of speech noun verb adjective อะไรอย่างเงี้ย relative pronoun คือเรื่องอะไรครับ relative pronoun คือ WH ทั้งหลาย who whose อะไรอย่างเงี้ย ไปท่องมาได้ ไปลองดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็บรรดาตัวadjective preposition conjunction ที่เราเห็นกันบ่อยๆ แล้วเขาสอนกันบ่อยๆ อยู่แล้วในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย พวกคำว่า despite although แปลว่าถึงแม้ว่าเหมือนกันแต่ grammar มันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวกคำที่แบบเราเจอแบบประจำอะครับ มันไม่ใช่คำที่มันแปลกประหลาดนะ however อะไรอย่างเงี้ย เรารู้ไหมมันแปลว่าอะไร หรือว่าบางทีก็จะมีsince อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยนะ มันเขาเป็นตัวปกติ ก็ไปดูวิธีการใช้มา แล้วก็ดู verb เติม ing verb เติม ed อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ grammar ลองทำดูมันก็พอได้อยู่นะอ่ะ ทีนี้อีก 10 ข้ออย่างที่บอก grammar อีก 10 ข้อที่เหลือนะครับ grammar มันจะแบ่งเป็น 2 part คืออะไร cloze test cloze test คือการมีเนื้อเรื่องให้ 1 เรื่องนะครับ มีเนื้อเรื่องให้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีปึ๊บปึ๊บใส่เครื่องหมายใส่ช่องว่างมาให้เราเติมคำลงไปในเนื้อเรื่องในช่องว่างเหล่านั้น โดยที่ choice เขาจะมีให้มาเรียบร้อยเลยอย่างนี้สมมติ จริงๆมันมีเรื่องหนึ่งมันจะมี 5 choice ถูกไหมแต่ผมขออนุญาตใส่มาแค่2 choice เนอะเป็นตัวอย่าง และดู choice หนึ่งนะ หน้าตาจะคล้ายกันมาก มีคำว่า go go เติม s gone going เอ้า มันแปลเหมือนกันหมดไหม ใช่ มันแปลแทบจะเหมือนกันหมด แต่นี้มันเรื่อง grammar ไง คุณก็ต้องดูให้ได้ว่า เอ้า แล้ว go แบบไหนล่ะ อะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าเรามาดูนะ สมมติว่าลองทำข้อสอบดูเล่นๆ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะ เพราะว่า <laughs> ผมชอบร้านไอติมร้านนี้ เอ้ย ร้านขายน้ำร้านนี้มี่เสวยตอนนี้แบบว่าแถวบ้านก็มีเปิดนะ น้ำมะนาวเขาอร่อยมากเลยนะ <laughs> ลองดู หรือคุณอยากจะกินไอติมก็ได้ ก็บอกว่าเวลาถ้าทำข้อสอบอย่างเงี้ยเราไม่ต้องอ่านหมด เราก็อ่านไวๆ มี่เสวยเนี่ยเป็นร้านในตอนนี้ติดเทรนด์โซเชียลมีเดียมากอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็อ่านข้ามไปแล้วกันit is common to find the brand among Twitter trending topic อ่ะมันเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นร้านนี้แบบติดเทรนด์ Twitter The joke in the region joke อันนี้คือไม่ใช่โจ๊ก ไม่ใช่โจ๊กที่กินกับปาท่องโก๋นะจ๊ะ โจ๊กคือมุกตลก มุกตลกนะครับมุกตลกในย่านนี้ในภูมิภาคนี้ that อะไรไม่รู้ you have to keep an eye on any vacant space because it will คือตรงเนี้ยผมพอจะรู้ได้แล้วว่าเมื่อกี้ที่เขาถามไอ้แบบถามเรื่อง tense ถูกไหมเนี่ย go แบบไหนเนี่ยตรงเนี้ยต้องการ verb verb แน่นอน the joke joke คือประธาน และตรงเนี้ยกริยาโจ๊กเป็นเอกพจน์ถูกไหมโจ๊กเป็นเอกพจน์ถูกไหมครับกริยาถ้าเป็น verb ช่องหนึ่งก็ต้องเติม s แต่เผอิญว่าคำว่า go ก็เลยต้องเติม es เข้าใจไหม go verb ช่องหนึ่งเติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์อะไรอย่างเงี้ยจะใส่ gone ก็ประหลาด เพราะว่าอยู่ๆจะมา gone ไปไหนล่ะ gone มันดูแบบเป็น present perfect tense อะไรประมาณเนี้ย going ก็ไม่ถูกอ่ะแล้วคร่าวๆแค่นี้นะ อันนี้ผมตัวอย่างที่ผมยกมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจบแล้ว grammar โอเคนะ grammar มีทั้งหมดเดี๋ยวนะ grammar มี 20 ข้อใช่ไหมก็เป็นเมื่อกี้เป็นอันนี้เป็น error 10 ข้อ แล้วก็เป็น cloze test อีก 10 ข้อ โอเคนะครับประมาณนี้ มาดูต่อครับ vocabulary เกี่ยวกับคำศัพท์ เรามาถึง section ที่ 3 แล้วนะ section 3 นะครับ เติมก็ยังแบ่งอีกมาเป็น2หัวข้อย่อย คือเติมคำ10 ข้อ Synonym 10 ข้อ เติมคำคืออะไร Story มาแบบนี้เลยมันจะคล้ายๆ cloze test ก็คือว่าจะมีเนื้อเรื่องมาให้ แล้วก็มีเว้นคำเว้นช่องว่างเนี่ย ปึ้ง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 ถามเราว่าอ่ะข้อ 1 เติมอะไรดี ข้อ 2 เติมอะไรดี แต่ตอนนี้มันถาม vocabulary เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มาเติมไม่ใช่ grammar เป็นคำศัพท์ ซึ่ง4 choice จะหน้าตาไม่เหมือนกัน สมมุติว่าเราดูแค่ข้อ 1 ก่อนนะ ปึ้ง อ่ะ อย่างเงี้ย อันนี้ผมก็แต่งโจทย์เองนะ เพราะว่า Taylor Swift จะเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์เขาบอกว่า earlier this week the Singapore Tourism Board นะการท่องเที่ยวประเทศสิงคโปร์บอกว่าจะช่วย bring Taylor เขาไม่มาจัดเมืองไทยในรอบนี้เขาจัดสิงคโปร์ตั้ง 6 รอบเนี่ย จะทำไอ้ Taylor Swift Eras Tour to the country next month เดี๋ยวเดือนหน้ามา เป็นจุดเดียวที่มัน stop ใน Southeast Asia ด้วยนะ ไม่ไปประเทศอื่นเลยอยู่สิงคโปร์ It is likely นะครับ to benefit ประโยชน์กับสิงคโปร์ economy แน่นอนใครๆก็บินเพื่อนผมยังบินไปสิงคโปร์เลยเพื่อไปดู Taylor Swift มันจะนำประโยชน์มหาศาลมาให้กับประเทศนี้ประโยชน์นะครับ ถามว่าคำไหนมาเติมตรงนี้ดี choice หนึ่งหลักการทำนะครับ เราลองแปลเป็นภาษาไทยก่อนได้ มันน่าจะแปลว่าสร้างถูกไหมหรือแปลว่าก่อให้เกิดประโยชน์ถูกไหมเวลานักร้องดังๆมาทีคนก็แบบ จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม แล้วก็มาเที่ยวสิงคโปร์ทำนู่นทำนี่ร้านอาหารก็เต็มอะไรเงี้ยอะไรที่แปลว่าประมาณว่าสร้างหรือก่อให้เกิด ก็ดู choice หนึ่งนะครับ contain generate reduce issue reduce นี่ผิดแน่เพราะ reduce แปลว่าลดนะครับแปลว่าลดคำตอบต้องเป็น generate generate แปลว่าก่อให้เกิดหรือสร้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะแล้วก็ลองทำข้อ 2 ต่อไหมสมมติ เขาบอกว่ามันจะก่อให้เกิด generate benefit กับเศรษฐกิจสิงคโปร์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ในภาคส่วนของ tourism activity นะครับ เช่นอะไรบ้าง ก็มาเลย มี retail retail คือค้าปลีก travel and dining นะครับ ในแง่การท่องเที่ยว เช่น Universal Studio ก็รับไปเลยเต็มๆนะ ร้านอาหารนะ ทีเนี้ย เพราะฉะนั้น choice ตัวที่2อ่ะ มันต้องเกี่ยวกับเนี่ย แก๊งการท่องเที่ยวถูกไหม อะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว environment นี่มันไม่น่าใช่นะ สิ่งแวดล้อม เดี๋ยวก่อน เราจะไปรักสิ่งแวดล้อมกับคอนเสิร์ต Taylor Swift ยังไงล่ะ มันก็ต้องเปลืองไฟอยู่ใช่ไหมจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถูกต้องเนี่ย อ่ะ choice 4ตัดทิ้ง meditation ว่านั่งสมาธิ อันนี้ไม่น่าใช่นะ มาดูคอนเสิร์ตนะ meditation เคยได้ยินไหม meditate ว่านั่งสมาธินะ การทำสมาธิข้อนี้ก็ต้องตอบอะไร hospitality ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เคย อาจจะเคยได้ยินบ้าง ไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ hospitality ไม่ใช่โรงพยาบาลแปลว่าธุรกิจการต้อนรับ ต้อนรับแบบนักท่องเที่ยวอ่ะ เช่นอะไรบ้าง โรงแรมทั้งหมด ทุกสิ่งสรรพสิ่งที่เกี่ยวกับที่พักอ่ะ hospitality นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้อง part นี้มันจะมีความยากตรงที่ว่า ถ้าเราแปลศัพท์ไม่ได้ออกเยอะมาก หรือว่าเราแปล choice ไม่ได้ขาดครบ 4 ตัว มันก็อาจจะมี ปัญหาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการทำข้อสอบก็ไม่เป็นไรนะ ใครที่แบบคำศัพท์ยังน้อยอยู่เราอาจจะแบบรีบๆทำรีบๆไปก็ได้ เพราะมันจะมี reading ใช่ไหมล่ะอ่ะก็ อันนี้เป็นเติมคำเติมคำ10ข้อ อันนี้มี 10 ข้อนะ อันนี้แต่ผมยกตัวอย่างมาให้แค่ 5 ข้อ เติมคำ10 ข้อ แล้วก็มี synonym synonym คืออะไร synonym อีก 10 ข้อครับ คือว่ามันก็จะมีstory ให้เหมือนเมื่อกี้แหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาจะขีดเส้นใต้ให้เราหน่อย เขาจะมีความเมตตา มีคำตั้งต้นมาให้เรา เช่น take place หรือว่า choice 2 announce แล้วเขาก็ใส่ตัวเลขมา สมมุติว่าข้อ 1อ่ะมาดู อันนี้คอนเสิร์ตอีกแล้ว ด้วยความที่เป็นคนชอบนักร้องต่างประเทศ ก็เลยไปเอาข่าวคอนเสิร์ตมันทำแบบฝึกหัดให้ดู Ed Sheeran Concert นะ ซึ่งเล่นเมืองไทยไปแล้วเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว will take place in Indonesia and the Philippines in early March อ๋อ แสดงว่าเขาเล่นหลังเมืองไทยไง เมืองไทยเล่นไปเดือนกุมภา ก่อนจะจบทัวร์ที่อินเดียนะครับ take place แปลว่าอะไร take place เนี่ย ถ้าเรารู้มันแปลว่าเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่รู้เราน่าจะเดาได้ไหมจากบริบท ก็ต้องจัดสิ ถูกไหมเล่นหรือจัดขึ้น คำไหนแปลว่าเกิดขึ้นจัดขึ้น คำที่ผิดน่าจะเป็น A ตัด choice ก่อน move move in move มันประหลาดไหมไม่น่าใช่ ทีนี้เหลือ occur กับ start ซึ่งมันเป็นไปได้นะครับ แต่จริงๆแล้วคำเนี้ย take place แปลว่าเกิดขึ้นเนี่ย มันตรงคำว่า occur occur ว่าเกิดขึ้นนะครับ มันจะไม่ได้แปลว่า start เพราะว่า start แปลว่าเริ่ม คือเริ่มที่แรก แต่เราไม่รู้ว่า Ed Sheeran เล่นคอนเสิร์ตที่แรกที่อินโดหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะเนี่ย หรืออย่างข้อ 2 announce อย่างเงี้ย tour promoter คนจัดงานเนี่ยเขาบอก AEG Asia ก็ประกาศ announce ประกาศว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีอีกคนมาจอยชื่ออะไร Callum Scott นะครับ นักร้องอีกคนมาจอยกัน ประกาศใช้คำว่าอะไรดี observe แปลว่าสังเกตไม่น่าใช่เนาะก็นี่เลยคือรายงานว่าประกาศคือการรายงานถูกไหมถ้าคุณรายงานแปลว่าคุณเปิดเผยแล้วไงประกาศให้ สาธารณชนรับรู้แล้วเนี่ยเออเดี๋ยว Calum Scott จะมาก็ต้องตอบ report ซึ่งมันใกล้เคียงที่สุดน่าเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ 10 ข้อนะ ก็จะเห็นว่าใน1 part มันก็ยังแบ่งเป็น2 section อีกนะครับ เป็นคำศัพท์ล้วนๆนะ20 ข้อ แล้วก็มาถึง part สุดท้าย reading ซึ่งอันนี้ไม่ได้แบ่ง แบ่งเป็นแบบอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาแบ่งเป็น story เลย 4 เรื่อง เตรียมตัว 4 เรื่อง เรื่องละแค่ 5 ข้อเท่านั้นรวมกันเป็น 20 ข้อ แต่มันเหนื่อยนะ <laughs> เพราะว่ากว่าเราจะผ่านด่านเมื่อกี้ตั้งหลาย section มาแล้วใช่ไหม grammar vocab มาถึง reading แบบ แล้วเรื่องหนึ่งก็ค่อนข้างยาวครับ เรื่องหนึ่งอ่านยาวยาวถาม 5 ข้อ รวมกันเป็น 20 ข้อนะครับ ที่เคยเจอก็จะมีหลายๆอย่างเลยภาษา สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเทคโนโลยีอ่ะเดี๋ยวนี้ข้อสอบรุ่นใหม่อ่ะไม่ใช่เฉพาะของ CMU-TEGS นะเกือบจะทุกมหาวิทยาลัยเลยเขาจะชอบเล่นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต social network TikTok อะไรเงี้ยเราก็พอไป ซึ่งมันพอจะ get ไงเทคโนโลยีจะเป็นแบบ เรื่อง social network นะครับ เช่น ภัยของการเล่น social network เช่นอาจจะโดนคนมิจฉาชีพฉ้อโกงดูดเงินออนไลน์เราไปถูกไหมหรือว่า ความเครียดที่เกิดจากการเล่น social network ทำให้บางคนเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเห็นชาวบ้านเขามีนู่นมีนั่นมีนี่ไปหมดชีวิตดีเหลือเกินเราไม่มีอ่ะมันก็จะมีอยู่ story ประมาณเนี้ยอ่ะ เทคโนโลยีสังคมมันจะไปด้วยกันสิ่งแวดล้อมอ่ะ ข้อสอบทุกประเภททุกมหาลัยนะเขาเล่นเรื่องโลกร้อนกันหมดนะ climate change ไปลองดูได้นะโลกร้อนอ่ะ ทำให้เกิดพายุทำให้ฝนไม่ตกตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยคาร์บอนไดออกไซด์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาชอบเล่นอะไรประมาณนี้กันนะ น้ำท่วมสึนามิอะไรประมาณเนี้ย นะได้หมดไปลองดูนะ นะครับ แล้วก็ภาษาเหรอภาษาอาจจะเป็นด้านความแตกต่างด้านวัฒนธรรมไหมหรือภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะ ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาต่างๆที่คนเขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูคำถามคำถามก็ไม่ถามในยากก็จะมีถาม main idea What is the main idea of the passage นะครับถามเรื่องอะไรแล้วก็มี the word จุดๆ can best be replaced by อันนี้คือถามคำศัพท์ เหมือนถาม synonym อะ ถามคำศัพท์เลยเขาก็จะให้คำศัพท์คำมาหนึ่งคำสมมุติว่า คำศัพท์คำ A อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ choice มาแล้วก็ หาความหมายที่ใกล้เคียงกันแล้วก็มีการถามคำถามประเภท the word refer to อันนี้ส่วนมากเขาจะใส่เป็น pronoun เช่น the word it the word they the word them refer to อะไรเราก็ไปหาว่า pronoun เหล่านี้ หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงอะไรเป็นต้น โอเคจบแล้วนะ ภาพรวมของข้อสอบ CMU text นะครับซึ่งโจทย์ทั้งหมดที่ยกมาให้ดูก็คือผมแต่งเองนะก็จะเห็นว่าเป็น Ed Sheeran กับ Taylor Swift <laughs> ในห้องสอบไม่น่าจะอย่างนี้ก็ถามว่ายากไหมมันก็มีความยากตรงที่ว่าตรง part คำศัพท์กับ grammar ที่แบบไม่รู้เราไม่รู้เขาจะมา ด้วยศัพท์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ part คำศัพท์ผมรู้สึกว่าบางทีมันยากถ้าเราไม่รู้ศัพท์เยอะพอเราก็อาจจะทำไวๆแล้วก็มาทำ reading ก่อนก็ได้อ่ะ reading อย่างหนึ่ง4เรื่องอะครับเราอย่าเพิ่งทำเรียงไปนะบางทีอะมันจะเปิดด้วยเรื่องที่ยากสุดก่อนให้ลองเปิดให้ครบทุกเรื่องดูก่อนว่า5เรื่องเนี้ย เอ้ย4เรื่องเนี้ยเรื่องไหนที่เราพอจะอ่านไหวมันตรงกับสายที่เราเรียนมาหรืองานที่เราทำเราอ่านเรื่องนั้นก่อนแล้วถ้าเรื่องนั้นแล้วเอาเรื่องที่มันยากที่สุดเอาไว้ทำทีหลังตอนใกล้หมดเวลาหรือจะเดาก็ได้เพราะมันบางทีเราอาจจะทำไม่ทันถูกไหมเลือกเรื่องที่ เลือกเรื่องที่ เราถนัดก่อน เราถนัดคือเราอาจจะมีความรู้background เกี่ยวกับเรื่องนั้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสมมติเขาออกสมมตินะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เจอในห้องสอบนะเขาอาจจะออกเรื่องกัญชาไหมสมมติcannabis สมมติ เพราะว่าข้อสอบหลายที่เขาก็ออกเนาะสมมติออกเรื่องกัญชาอะไรเงี้ย ว่าประโยชน์ของกัญชา จริง ๆ แล้วกัญชาทำอะไรได้บ้าง หรือว่ากฎหมายเกี่ยวกับกัญชาเมื่อก่อนไม่ถูกกฎหมายตอนนี้ถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเราสามารถหาอ่านได้ตามข่าวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเรารู้ แต่ถ้าสมมติเราเปิดมาเราไม่รู้เลยว่า cannabis แปลว่ากัญชาทีนี้ก็เดี้ยงแล้วเพราะว่าเราก็แบบไปต่อไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เรื่องไหนที่เราถนัดตรงกับสายที่เรา เรียนหรือเรามีความรู้มาก่อน ก็ทำเรื่องนั้นก่อนนะครับ เรื่องไหนที่ไม่ไหวเก็บไว้ทำเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ที่ต้องสอบ CMU-TEGS นะครับ คอร์สออนไลน์น่าจะมาหลังจาก คลิปนี้ลงไปประมาณ เดือนหนึ่งมั้งแล้วเดี๋ยวทิ้งคอร์สออนไลน์ไว้ใต้ YouTube อันนี้นะครับผม